ดาราสาวอวดภาพพรีเวดดิ้งเซตสุดท้าย อีกไม่กี่วันจะต้องเปลี่ยนไปใช้นางแล้ว ล่าสุด กวาง ช่องมาดว่าที่เจ้าสาวได้ออกมาโพสต์ภาพถ่ายพรีเวดดิ้งเซตสุดท้ายเตรียมนับถอยหลังวันวิวาห์วันที่ 22 เดือนกันยายนนี้ โดยกวางได้โพสต์ข้อความว่า แซวอะไรก็ได้ แต่อย่าแซวว่าเมื่อวานไม่ใช่คนนี้พอ เดือนสุดท้ายที่จะใช้โนตและกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมส่งท้ายรูปพรีเวดดิ้งกวางต้องขอบคุณทีมงานทุกคนวันนั้นด้วยนะคะแอปแจนทิน thousand แอปคิมพาขอบคุณรูปกับวิดีโอสวยๆตรงตามคอนเอซอปอที่วางไว้แอปแพอิมขีดล่างชาแอปอาร์มมอนี้สองคนนี้ขาดไม่ได้เลยวิ่งขึ้นวิ่งลงเป็นทุกอย่างให้จริงๆแอดอริกาขีดล่างอารากีบิวอสุดบทฤทธิ์ นอกจากทำผมยังมาสร้างบรรยากาศเต็มที่มาก 55 พี่ทราย พี่เย็น ด้วยนะคะ ที่เนรมิตหน้าผม สวยๆ แอดชาครายแอดจูแฮลนิชแอปปริงพีพีแอปเยปเป็นแกลเนตมาเข้าแค่ซีนเดียวแต่มานั่งรอตั้งแต่บ่าย ปังมากแม่ และยังช่วยให้ยกของกันกลับคนละไม้คนละมือ และต้องขอบคุณว่าที่เจ้าบ่าวด้วยค่ะที่ให้ความร่วมมือและที่รองรับอารมณ์วันนั้นเป็นอย่างดี 55,555 แอปบัมขีดล่างพายจุดพาว